ทุกวันนี้การแข่งขันมันเยอะขึ้นคนที่ทำแบบที่พี่เล็กทำเยอะขึ้นมากๆ
มันเร่งรีบไปหมดเลยอะถ้าเทียบกับยุคเมื่อก่อนกับตอนเนี้ย
อะไรโซเชียลแล้วป๊อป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 มันคิดได้ว่าไม่มีความหนักแน่นไม่มีความอดกลั้นอดทน
ครับ
เลี่ยงไม่ได้จริงๆเพราะว่าแม้กระทั่งโรงเรียนก็ยัง
พี่
require ว่าเรียกว่าจะต้องเด็กจะต้องมี
อ่ะตรงนี้เป็นพื้นที่ของฉันฉันสามารถโพสต์ได้แค่คนอื่นเห็นแค่นั้นเองความจำเป็นที่จะโพสต์มันคืออะไร คือส่วนหนึ่งผมเป็นคนที่จะใจเย็นก่อนเหมือนแบบจะดูสถานการณ์ก่อนว่าตอนนี้เราควรพูดเลยไหม หรือว่าอะไรไม่ควรพูดอะไรเงี้ยผมมองว่าถ้าเราพูดด้วยเหตุและผลมันจะดูใจเย็นมากกว่า
สมัยวัยรุ่นเนี่ยก็เป็นคนใจร้อน
ธรรมดา
ใช่ครับแต่ทีนี้ส่วนตัวคิดว่าในวันเนี้ยผมใจเย็นมากขึ้นนะครับยิ่งโตขึ้นแก่ขึ้น
โตขึ้นป่ะ อื
ยิ่งใจเย็นมากขึ้น
ม
ทีนี้เนี่ยถามว่าในวันเนี้ยเรารู้สึกว่าเรามีปัญญามากขึ้นมีความรู้มีสติทำให้เวลาเจอปัญหาเนี่ยเรามีวิธีแก้ที่ดีขึ้น
เยี่ยมเยี่ยมถูกต้อง
พอมีวิธีแก้ที่ดีขึ้นเนี่ยเราก็เลยจะ ใจเย็นขึ้น
ผมเล่นเกมเงี้ยเล่นเกมออนไลน์อ่ะอันเนี้ยคือเห็นชัดมากคือเพื่อนในเกมเงี้ยพี่เล่นแบบไม่ดีหรืออะไรเงี้ยเราก็จะมีการพูดจาแบบนี้ละแบบว่าเฮ้ยทำไมอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
สิ่งเดียวที่ทำให้พี่เล็กใจร้อนคือเรื่องอินเทอร์เน็ต
ใช่
เพราะเราว่าเรา ก็จ่ายไม่ถูกไงแล้วเวลาเราไปข้างนอกหรืออะไรเงี้ยเราจะถ้าเน็ตไม่ได้โทรศัพท์ไม่ได้อะไรเงี้ยเราจะนึกถึงที่บ้านอย่างแรกเลยว่าเดี๋ยวแม่ติดต่อไม่ได้
อ่าใช่ใช่ครับใช่ อ่า
นอกนั้นเรื่องงานเรื่องอะไรมันไม่ใช่ว่าต้องเดี๋ยวนั้นไง
ของพี่จะแบบว่าถ้าเจออย่างที่สถานการณ์ที่นัดบอกพี่เป็นคนสวนเลย
ส่วนเลย
เป็นคนใจร้อนมากเป็นคนแบบไม่ยอมเป็นคนสู้ยิบตามาก
สู้มัน
โทรศัพท์บ้านก็ไม่ได้ใช้แล้วมันไม่จำเป็นแล้วอะไรเงี้ยเพราะส่วนใหญ่เราใช้มือถือแล้วพี่เล็กก็จะมีของที่บ้านด้วยที่ไว้ค้าขายอีก2เครื่องซึ่งเราต้องมีสแปร์ไว้
เด็กเดี๋ยวนี้คือ อนุบาลอย่างเงี้ยบางคนก็พกอย่างหลานผมอะ
หรอ
อนุบาลสองอนุบาลสามแม่ให้เอาไปแล้ว
แต่ว่ามันจะเป็นต้องมีเพราะว่า
อ้าวแต่มันเลี่ยงไม่ได้ครับพี่เออ
เลี่ยงไม่ได้จริงๆเพราะว่าแม้กระทั่งโรงเรียนก็ยัง require ว่าเรียกว่าจะต้องเด็กจะต้องมีคือถ้าเป็นคอมเนี่ยเด็กจะต้องแบบนั่งอยู่กับที่อ่ะถึงต้องเป็นห้องที่เป็นห้องคอมพิวเตอร์แต่ถ้าเกิดเป็นพวก
ครับ อืม
iPad พวกอะไรเขาก็แบบเป็น mobile ที่ไหนก็ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับผม
แต่ทีนี้มันก็จะมีเรื่องของมือถืออีก
อืม
ซึ่งเดี๋ยวนี้สังเกตสิเด็กทุกคนน่ะก็มีมือถือหมดไม่ได้อยากสนับสนุนนะแต่ว่าคือเรารู้สึกว่าหลายๆบ้านที่แบบให้เด็กใช้อ่ะ
อาใช่
เด็กก็หลายคนสมาธิสั้นแม้กระทั่งลูกพี่อย่างเงี้ยทุกวันเนี้ยมันก็จะมีไม่ได้สมาธิสั้นก็จริงแต่มันจะมีช่วงที่เขาแบบใจจดใจจ่ออยู่กับไอ้พวกเครื่องมือจะมี limit เวลาให้เขาหรืออาจจะแบบถ้าเล่นปุ๊บเนี่ย พี่จะบอกเขาเลยว่าจับเวลานะให้เวลาไม่เกินอยู่ที่ครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงแล้วแต่ถ้าเขาบอกอ้างว่าต้องทำการบ้านต้องใช้หาข้อมูลอ่ะฉันให้เธอไปเลยชั่วโมงนึง
อ๋อ อะฮะ
เขาจะมีคำบอกว่าเราเป็นค่าเฉลี่ยของคนรอบตัวเรานะครับถูกไหมฮะสมมติเราอยู่กับคน 10 คนเนี่ย
เอ อพูดเก่งว่ะใช้ได้แหละใช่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 ลูกใช่
เรามักจะเป็น1ใน10นั่นแหละ
เออ1 ใน 10 นั้นใช่
ถูกไหมฮะเหมือนสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญนะครับที่ทำให้เราเนี่ยนิสัยยังไง
จริง
เวลา
เป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วอะคนเราเป็นยังไงอะมันก็จะมีพื้นฐานอย่างนั้นอยู่ระดับหนึ่งอยู่แล้วแต่ว่าตัวเทคโนโลยีมันจะเป็นหรือสิ่งแวดล้อมภายนอกเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่เข้ามาเขาเรียกกระตุ้นให้มันเร่งให้มันเห็นชัดขึ้นเพิ่มมากขึ้น
อ่า ครับ ครับ อ๋อก็จริงนะครับก็จริงก็จริงเพราะเป็นในเหมือนเมื่อก่อนเราอาจจะบ่นกับที่บ้านก็ได้ใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวนี้เราอาจจะบ่นลงโซเชียลถูกต้องไหมครับ
อ่า ใช่
คนหลังวันเนี้ย มันสิ่งพาไปอะ
ครับ
อะไรโซเชียลเลยป๊อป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 มันก็
ครับ
มันคิดได้ว่าไม่มีความหนักแน่นไม่มีความอดกลั้นอดทน
ปัจจัยมันอยู่ที่ระยะเวลาใช่ไหมคือ
ใช่
LINE นี่คือมันทันทีถูกไหมฮะจดหมายมันต้องรอโทรเลขต้องรอใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ใช่
อา
Facebook ก็ไว
บางทีกดพิมพ์ผิดด้วยใช่ไหมฮะ
ไม่ผิดเนอะ
อาคือหมายความว่าเราการเขียนจดหมายเนี่ยคือเราต้องตั้งใจเขียนถูกไหมครับตั้งใจเขียนค่อยๆเขียน
ตั้งใจเขียน รายละเอียดมันละเอียดละเอียดแน่นอน
ครับอ๋อ LINE นี่คือบางทีเราก็พิมพ์ไปเลย
ไปเลย
อ๋อ
ยังมีพิมพ์ผิดอ้าวกดไปแล้วอ้าวขาดไปสองตัว
ครับอา
ยังมีเลยมั้ย
ใช่ใช่ครับ
ไอ้เข้าใจตรงนี้เข้าใจผิดแหละ
ครับ
คนสมัยนี้อะฮะเวลาโกรธอะไรบางคนเขาก็ไม่มีที่ระบายเนาะอย่างคิดว่าบางคนเขาบอกว่าโลกโซเชียลก็เป็น
อืม
เหมือน Facebook ผมหรือว่า Facebook พี่อ่ะตรงนี้เป็นพื้นที่ของฉันฉันสามารถโพสต์ได้แค่คนอื่นเห็นแค่นั้นเองสื่อโซเชียลหรือว่า เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันขับให้เห็นได้ไวขึ้นผมมองว่าอย่างนั้นนะครับ
อืม
ก็มันก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่าเวลาเราจะทำอะไรอย่างเงี้ย มันเร่งรีบไปหมดเลยอะถ้าเทียบกับยุคเมื่อก่อนกับตอนเนี้ยอย่างเช่นเรื่องของการใช้จ่ายอีกอย่างหนึ่งเรื่องของ การตัดสินใจอย่างเมื่อก่อนอย่างเงี้ยครับเวลาเราจะตัดสินใจจะซื้ออะไรสักอย่างอะเราต้องดูทุกอย่างเนาะแบบว่า เงินจะพอใช้ไหมเราต้องไปถ้าซื้ออย่างเงี้ยเงินเราจะต้องบริหารไปต้องไปฝากยังไงจะต้องนู่นนี่นั่นแต่เดี๋ยวนี้คือ จิ้ม จ่ายได้เลยอย่างเงี้ย
รออะไรนานๆเราเริ่มรออะไรไม่ได้
อืม
เหมือนร้านสะดวกซื้อหรือว่าพวกแอปพลิเคชันส่งอาหารต่างๆเลยครับ
อืม
ถ้ามันเริ่มมีการช้าขึ้นมาเราจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมนานจังกดไปนานแล้วเนี่ยหิวอ่ะหิวแล้วที่กดเนี่ยคือต้องการให้มาทันทีเลยนะเราจะรู้สึกว่าแบบนั้นเรียกว่าใจร้อนใช่
เหมือนกันพี่เป็น
ใช่ฮะ
เพื่อนบางคนยังไม่ใช้ไลน์แล้วก็เลยงงว่าแล้วทุกวันนี้ติดต่อกับเพื่อนกับที่บ้านยังไงเขาเลยบอกว่าก็โทรเอาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ก็จะเข้าใจในแบบแต่ละคนว่า ทุกคนเขาไม่ได้เป็นเหมือนเรานะอะไรเงี้ยอย่างพี่เล็กก็ไม่ได้แบบเก่งเหมือนเว้นนู่นนี่นี่นั่น TikTok หรือเงี้ยทำไม่เป็น
สมัยเนี้ยเป็น LINE สมัยก่อนเป็นจดหมาย
อืม เออ
ลุงคิดว่ามันต่างกันยังไงหรือมันทำให้คนใจไลน์ใจร้อนกว่าจดหมายไหมหรือยังไงครับ
ไลน์ใจร้อน
ครับยังไงครับ
จดหมายที่อ่านความหวังนั่นอ่านไหมการเขียนการอะไรมันบรรยายมันนั่นมีลงมีข้อสรุปมีอะไรนะ
อืม ครับ ครับ
ไลน์เฮ้ยมากินข้าวมันเลยว่างั้นนั่นเป็นไงบ้างอยู่สบายดีสบายดีคนวันนอนโรงพยาบาลโอ้ยนอนโรงพยาบาลเลย
อืม ครับ
มันไวเกินไปอ่ะใช่ไหม
เอาไว้ครับอา
แล้วก็เรื่องของการพบปะบางทีแบบญาติเขาที่เขาไม่เจอนานๆเขารู้สึกว่าการที่มี Facebook หรืออะไรทำให้เขาได้ติดต่อกันแต่ถ้าเป็นเมื่อ่ก่อนเนี่ยครับเนาะพี่เล็กเราก็จะรอแบบเทศกาลหรือว่ารอแบบวันหยุดยาวๆเนาะถึงจะได้เจอกันได้ส่งจดหมาย
ใช ส่งจดหมาย
<laughs> โอ้โหอาจจะแค่โทรศัพท์บ้านอะไรอย่างเงี้ยแบบโทรมาหากันให้คุยกันแต่เดี๋ยวนี้คือไม่ได้ละถ้าฉันอยากคุยกับเธอต้องได้คุยเลย
ทีนี้อย่างสมมุติอย่างเวลาเล่น LINE อย่างเงี้ย
ใช่ใช่
คนส่งมาแบบสวัสดีวันจันทร์ไหมครับ
เออสวัสดีลุงปันพระ <laughs> รู้สึกว่าดีอ่ะ
ครับ
เฮ้ยเขายังไม่ลืมเรา
อืม
เฮ้ยยังไม่ลืมเราก็ยังนึกถึงเราอยู่เว้ย
ครับ
เฮ้ยเอาเลยขอบคุณนะวันนี้ขอบคุณมากเลยอุตส่าห์ส่งมาเลยนี้เราบรรยายในไลน์ทีนะ
ครับ ครับ
จริงๆมีผลนะ
ครับ
คือเขาส่งมาดีๆมันก็ดีกับเราใจดีใจ
ครับ
ทำเราใจดีมาเขาไม่ลืมเราเขาให้เราเอ้ยดีนี่หว่าว่า
ครับ อืม ครับ
ถ้าโลกที่เราอยู่เนี่ยมันเร็วกว่านี้ มันแบบ ไปรวดเร็วมากๆเลยอะไรเงี้ยเบนคิดว่าเบนจะใช้ชีวิตยังไง
อยู่กับตัวเองให้มากขึ้นเนาะแล้วสิ่งต่างๆรอบข้างนี่ก็คือให้มันเป็นไปตามกระบวนการดีกว่าผมว่ามันน่าจะดีที่สุดเพราะว่ามันเราไม่สามารถเปลี่ยนอะไรได้แล้วอย่างเงี้ย
อืม
คือถ้าเกิดว่าเราเป็นคนนำ social เนี่ย และเอา social มาเป็นตัวช่วย
ดี
ให้เราดีใช่ไหม
นี่
อันเนี้ยผมว่าเป็นทางที่ดีที่สุดใช่ครับแต่สำหรับบางคนที่เขาเอา
ได้ประโยชน์อาชีพได้ประโยชน์
social เนี่ยในทุกวันเนี้ยมาเป็นตัวนำและเขาตามข้อเสียมันก็เยอะแยะมากเลยก็คือความใจร้อนอะไรก็ตามใช่ไหมครับและ
เยอะแยะเลย เราต้องคุมมันให้มันคุมเราใช่ไหมเราต้องคุมมันถูกต้องไม่งั้นมันคุมเรา
ใช่ครับถูกผมไม่อยู่แค่นี้เองถูกไหมครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เหมือนเดี๋ยวนี้งานก็ต้องหาจากโซเชียลหรือว่าเทคโนโลยีมากขึ้นเรารู้สึกว่าจะต้องเรียนรู้เพื่อจะต้องได้งานถ้าเราอยากทำงานหรืออยากได้เงินหรือมีจุดประสงค์อื่นๆเราก็จะเรียนรู้มากขึ้นคิดว่าไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากเพราะว่าคิดว่ายังเรียนรู้ได้ครับ
ทุกวันนี้ก็ใช้ชีวิตแบบเต็มที่แล้วแล้วถ้ามันจะยิ่งเร็วไปกว่านี้ต้องรีบเร่งอะไรไปกว่านี้ก็ไม่เป็นไรอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดพี่เล็กมองแบบนั้นก็เราหาตัวช่วยหาน้องอะไรเงี้ยมา คอยเป็นที่ปรึกษาคอยเป็นแขนเป็นขาให้พี่อะไรเงี้ยช่วยเจ๊หน่อย
ปรับตัวได้เพียงแต่ใช้เวลานิดนึงแล้วก็ในเรื่องของผลกระทบกับอารมณ์เนี่ย
อืม
อันนี้รู้ตัวอยู่นะบางเรื่องก็พยายามแบบปล่อยวางกับมันว่าไม่ให้มันมากระทบกับเรื่องของอารมณ์เรามากนัก ก็คิดว่าอยู่กับมันได้นะแล้วก็สามารถเรียนรู้ไปกับมันได้ด้วยอ่ะ
ใช่ครับ